ประวัติพระเจ้าชัยวรมันที่7จากหนังสือจารึกพระเจ้าชัยวรมันที่7โดยอาจารย์ชะเอมแก้วคล้ายหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรจัดพิมพ์เผยแพร่พุทธศักราช 2528 พระเจ้าชัยวรมันที่7เป็นโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมันที่2และพระนางจุฑามณีผู้เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าหันสวรมันที่3พระองค์ทรงสืบเชื้อสายมาจากวงกษัตริย์ขอมซึ่งได้ครอบครองอาณาจักรอยู่เกือบตลอดระยะเวลาระหว่างพ.ศ. 1150 ถึง 1650 และทรงเกี่ยวดองกับกษัตริย์ขอมสมัยก่อนสร้างเมืองพระนครด้วย พระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงประสูติลาวพ.ศ. 1670 ในรัชกาลของพระเจ้าสุริยวรมันที่2พระองค์ได้เสกสมรสตั้งแต่ทรงมีพระชนมายุน้อยกับเจ้าหญิงชัยราชเทวี ในขณะที่เป็นเจ้าชายวรมันอยู่พระองค์ได้เสด็จออกจากอาณาจักรขอมเพื่อนำกองทัพเข้าไปในอาณาจักรจำปาณเมืองวิชัยหรือบินดินพระองค์ได้ทราบถึงการสิ้นพระชนของพระราชบิดาของพระองค์รวมทั้งการที่พระเจ้ายโสวรมันที่สองเสด็จขึ้นครองราชย์และการที่ตรีภูวนาทิตเข้าแย่งชิงราชสมบัติพระองค์ได้เสด็จกลับโดยเร็วเพื่อมาช่วยเหลือพระเจ้ายโสวรมันและเพื่ออ้างสิทธิ์ในการสืบราชสมบัติของพระองค์ด้วยแต่พระองค์กลับมาไม่ทันเหตุการณ์เพราะผู้เข้าแย่งราชสมบัติได้ปลงพระชนพระเจ้ายโสวรมันที่สองเสียแล้วพระองค์จึงประทับอยู่ในอาณาจักรขอมต่อไปเพื่อรอโอกาสที่จะกู้แผ่นดินกลับคืนมาปรากฏว่าพระองค์ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยโอกาสอยู่นานถึง15ปีเมื่อกองทัพจามได้เข้าทำลายผู้เข้าแย่งราชสมบัติไปแล้วพระองค์ก็ทรงทราบว่าเวลาแห่งการรอคอยของพระองค์ได้มาถึงแล้วพระองค์จึงนำกองทัพเข้าต่อสู้กับกองทัพจามเป็นหลายครั้งเพื่อขับไล่ผู้รุกรานให้ออกไปครั้งสำคัญที่สุดจนถึงกับมีการสลักภาพอยู่เกือบจะเป็นภาพเดียวกันบนฝาผนังระเบียงที่ปราสาทบายนและปราสาทบรรทายชมาคือการลบพุ่งทางเรือจนทำให้อาณาจักรขอมกลับเป็นอิสระได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อปราบกองทัพจามผู้รุกรานได้แล้วพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็ทรงตั้งพระองค์เองเป็นกษัตริย์และได้บูรณะราชธานีโดยการขุดคูและก่อกำแพงล้อมรอบเมืองพระนครหลวงหรือนครธมในปัจจุบันนี้เพื่อป้องกันศัตรูผู้ลุกราน ก่อนที่พระองค์จะยกทัพบุกเข้าไปในอาณาจักรจำปาเพื่อเป็นการแก้แค้นพระองค์ได้ปราบปรามพวกกบฏภายในราชอาณาจักรขอมเสียก่อนคือเมืองมันยังทางทิศใต้ของจังหวัดพระตะบองในปัจจุบันโดยโปรดให้เจ้าชายจามชื่อวิทยานันทนะผู้ลี้ภัยเข้ามาอยู่ในอาณาจักรขอมเป็นผู้นำกองทัพไปปราบปรามจนสำเร็จพระองค์จึงโปรดให้แต่งตั้งเจ้าชายขึ้นเป็นยุพราชและประทานสิ่งเพลิดเพลินตลอดทั้งทรัพย์สมบัติมากมายให้แก่เจ้าชายต่อมาปีพ.ศ. 1733 พระองค์ได้ทำสัญญาผูกสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลีเถ่าโตนแห่งอาณาจักรไดเวียดเพื่อเตรียมทำศึกกับอาณาจักรจำปาเพียงด้านเดียวและพระองค์ก็ทรงนำกองทัพบุกเข้ายึดอาณาจักรจำปาได้สำเร็จทรงขนย้ายเอาทรัพย์สินและศิวลึงไปหมดสิ้น การแก้แค้นบุกเข้ายึดอาณาจักรจำปาครั้งนี้พระองค์ทรงมอบให้เจ้าชายวิทยานันทนะเป็นผู้ควบคุมกองทัพไปและเจ้าชายก็ได้เข้ายึดราชธานีจามคือเมืองวิชัยไว้ได้รวมทั้งพระราชาจามคือพระเจ้าชัยอินทรวรมันซึ่งถูกส่งเป็นเฉลยไปยังอาณาจักรขอมแล้วเจ้าชายวิทยานันทนะก็ทรงแต่งตั้งให้เจ้าชายอินพี่หรือน้องเขยของพระเจ้าชัยวรมันที่7ขึ้นครองราชย์แทนโดยทรงพระนามว่าสุริยะชัยวรมาเทพส่วนเจ้าชายเองนั้นได้ตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ทางทิศใต้แถบเมืองปานทุรังทรงขึ้นครองราชย์โดยทรงพระนามว่าสุริยะวรมาเทพ เพราะเหตุนี้อาณาจักรจำปาจึงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนหนึ่งพระเจ้าสุริยะชัยวรมาเทพผู้เป็นญาติกับอาณาจักรขอมปกครองอีกส่วนหนึ่งมีพระเจ้าสุริยะวรมาเทพหรือเจ้าชายวิทยานันทนะเป็นผู้ปกครองในฐานะเป็นประเทศราชที่ขึ้นต่ออาณาจักรขอมต่อมาเจ้าชายจามอีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าละสุบดีได้บุกเข้ายึดเมืองวิชัยคืนได้สำเร็จและขับไล่พระเจ้าสุริยะชัยวรมาเทพกลับไปยังอาณาจักรขอมแล้วตั้งพระองค์เองขึ้นครองราชย์ทรงพระนามว่าพระเจ้าชัยอินทรวรมันที่5ส่วนพระเจ้าสุริยะวรมาเทพหรือเจ้าชายวิทยานันทนะผู้ครองราชย์อยู่ที่เมืองปานทุรังก็ได้ประกาศพระองค์เองเป็นอิสระไม่ขึ้นต่ออาณาจักรขอมและได้รวบรวมอาณาจักรจำปาเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายหลังที่บุกเข้ายึดได้และประหารพระเจ้าชัยอินทรวรมันที่5เสีย ระหว่างพ.ศ.
1736 ถึง 1737 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้พยายามปราบอาณาจักรจำปาอีกแต่ไม่สำเร็จจนถึงพ.ศ. 1746 พระปิตุลาของพระองค์คือพระยุพราชองค์ธนบดีครามจึงสามารถปราบอาณาจักรจำปาลงได้สำเร็จส่วนพระเจ้าวิทยานันทนะหรือสุริยะวรมาเทพไม่อาจขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรไดเวียดได้พระองค์จึงหลบหนีและหายสาบสูญไปอาณาจักรจำปาจึงกลายเป็นเพียงแคว้นหนึ่งของอาณาจักรขอม แม้พระเจ้าชัยวรมันที่ 7จำต้องมีภาระอยู่กับบ้านเมืองทางทิศตะวันออกแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางต่อการแผ่อำนาจขึ้นไปทางทิศเหนือและทิศตะวันตกของพระองค์จารึกปราสาทพระขรรค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในพ.ศ. 1734 กล่าวว่า น้ำส่งประจำวันของพระองค์นั้นมาจากพราหมณ์ซึ่งเริ่มต้นด้วยท่านสุริยพัฒน์จากพระราชาแห่งชวา ยวนะและพระราชาสององค์แห่งอาณาจักรจำปาแสดงถึงประเทศเหล่านั้นเป็นประเทศราชของอาณาจักรขอมด้วยนั่นคือการแสดงให้เห็นถึงการแผ่อำนาจของพระองค์ไปในทิศเหล่านั้น เมื่อพระนางชัยราชเทวีสิ้นพระชนม์ลงพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ก็โปรดให้พระเชษฐภคินีของพระนางคือพระนางอินทรเทวีขึ้นเป็นมเหสีแทนพระนางทรงมีความรู้ยิ่งกว่านักปราชญ์พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงแต่งตั้งให้พระนางเป็นอาจารย์ใหญ่ในวัดทางพระพุทธศาสนาและพระนางก็ได้สั่งสอนแก่บรรดาสตรีพระนางได้ทรงแต่งจารึกปราสาทพิมานอากาศด้วยภาษาสันสกฤตซึ่งหาที่ติมิได้ทรงกล่าวสรรเสริญพระคณิษฐภคินีของพระนางจึงทำให้ทราบประวัติของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้พอสมควร จากประวัติของพระองค์ซึ่งมีเรื่องราวมากมายนี้ทำให้ทราบว่าพระองค์เป็นบุรุษที่ขยันขันแข็งมีความมักใหญ่ใฝ่สูงพระองค์สามารถฉุดอาณาจักรขอมขึ้นมาให้พ้นจากความหายนะได้สำเร็จและได้นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งพระองค์ทรงนับถือพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นสืบต่อจากพระราชบิดาของพระองค์จารึกปราสาทพระขรรค์กล่าวว่าพระองค์ทรงพบกับความยินดีในน้ำอมฤตคือคำสั่งสอนของพระศรีสักยมุนีพุทธศาสนาที่พระองค์ทรงนับถือคือพุทธศาสนานิกายมหายานมีความภักดีต่อพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพระองค์ได้ทำประโยชน์ต่ออาณาจักรขอมเป็นอันมากโดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างต่างๆซึ่งกลายเป็นโบราณวัตถุอันสำคัญของอาณาจักรขอมมาจนทุกวันนี้เช่นเมืองพระนครหลวงซึ่งมีกำแพงและคูล้อมรอบมีประตู5ประตูและมีปราสาทบายนเป็นจุดศูนย์กลางโดยส่วนรอบนอกของตัวเมืองก็มีปราสาทบันทายกุดีปราสาทตาพรหมปราสาทพระขรรค์ ปราสาทนาคพันธ์และปราสาทเล็กน้อยอีกเป็นจำนวนมาก ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชาก็มีปราสาทบรรทายชมา ปราสาทวัดนครที่เมืองกำพงจาม ปราสาทตาพรมที่แคว้นบาตี และยังมีที่พักคนเดินทางเป็นระยะอีกเป็นจำนวนมาก จารึกปราสาทพระขรรค์กล่าวว่ามีบ้านไฟหรือที่พักคนเดินทางมีถึง 121 แห่งห่างกันประมาณแห่งละ 15 กิโลเมตร สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงสร้างคือสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลมีถึง 102 แห่ง ซึ่งนับว่ามีทั่วราชอาณาจักรขอมทีเดียว ดังนั้นข้อความจารึกพิมาย จารึกด่านประคำ จารึกปราสาท และจารึกปราสาทตาเมียนโตดนี้ก็คงมีอยู่ประจำสถานพยาบาลที่พระองค์ทรงสร้างด้วย สถานพยาบาลทุกแห่งคงอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระพุทธเจ้าผู้รักษาโรค ได้แก่ พระไภษัชยคุรุไพฑูรย์พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าที่มีผู้นิยมนับถือมากในประเทศจีนและทิเบตแม้กระทั่งปัจจุบัน ผลงานทั้งหมดของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นักปราชญ์บางท่านมีความเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ที่สร้างสำเร็จในสมัยของพระองค์ เพราะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก อาจจะเป็นว่าพระองค์ได้ทำการก่อสร้างต่อที่กษัตริย์องค์ก่อนๆได้สร้างค้างไว้และก็ได้สำเร็จในสมัยของพระองค์ หรืออาจจะเป็นพระองค์ได้ก่อสร้างในสมัยของพระองค์ก็จริง แต่ยังไม่สำเร็จ กษัตริย์องค์ต่อๆมาจึงทำการก่อสร้างจนเป็นที่สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ถ้าถือตามข้อความในจารึกจะเห็นว่าเป็นผลงานของพระองค์อย่างแท้จริง พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จะสิ้นพระชนม์เมื่อใดไม่เป็นที่ปรากฏ เพียงแต่เป็นที่เข้าใจกันว่า พระองค์ครองราชย์อยู่จนถึงพ.ศ. 1761 และได้สมญานามภายหลังการสิ้นพระชนม์ว่า พระบรมมหาสุขตะ